ครับพี่ม่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับลูกพี่
เออ
สวัสดีครับคุณประกิตครับ
<laughs> ทำไม
เอส
เอาไงดีครับ
สุภาพจังเลย <laughs> เอส
เอสเอสปิงมันจะซื้อ
หุ้นใหญ่เอาไงดีครับหุ้นใหญ่คือเราไม่ซื้อใช่ไหมครับ
เออ ใช่ใช่ ของเอสว่าไงปิงเขาแบบของเขาแนะนำมันตกไงแล้วของเอสแนะนำของเอสมันยังเคลื่อนอยู่อ่ะ
คือ โอ้โหเขาเอสเขาเก่งอ่ะพี่
เออ
ใช่ไหมผมก็ลูกน้องเขาเดินตามใต้ต้อย
เออ ว่าไงคะคุณกรภัทรตลาดหุ้นสุดยอดเลยวันนี้
ครับพี่ม่อนก็จริงๆภาพตลาด มันก็เป็น sideway sideway up นะครับขึ้นมาก็
ค่ะค่ะ
มันจะเป็นท่าประมาณเนี้ยขึ้นมามีแรงขายทำกำไรออกมาเรื่อยๆนะครับในส่วนของตัวหุ้นรายตัวเราเห็น
อืม ค่ะค่ะ
Big Cap เนี่ยก็มีแรงขายมาบ้างนะครับแล้วก็ใช้หุ้น ขนาดใหญ่นะครับไม่กี่ตัวนะครับที่พยุงดัชนีอยู่
ค่ะ
หลายคนที่ลงทุนหุ้นเล็กอาจจะรู้สึกเหมือนที่ปิงพูดไปนะครับว่ามันค่อนข้างดูอึดอัดนะครับจริงๆหุ้นผมหลายๆตัวมันก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
perform นะครับมันก็นิ่งๆนะครับบางตัวก็ปรับฐานด้วยออกด้านข้างไปเป็นรอบของตัวหุ้นใหญ่อยู่นะครับก็คงต้องรอระยะเวลานิดหนึ่งแต่โดยรวมก็คิดว่า
อ่า ค่ะ
เรามองข้ามไปพรุ่งนี้เองเนี่ยนะครับภายใต้สถานการณ์ที่ ทิศทางของตัวผลประกอบการโดยรวมมันยังดีอยู่นะครับแล้วก็ทิศทางของเศรษฐกิจที่ตลาดน่าจะมีการปรับประมาณการขึ้นอีกเนี่ย
ค่ะ
ผมก็คิดว่าตัว Big Cap ยังคงนำตลาดขึ้นไปนะครับได้อีกแล้วก็แต่การจะก้าวข้าม 1,600 ก็คงต้องใช้ ระยะเวลานิดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับจริงมันขึ้นมาเร็วมากนะครับขึ้นมาชน
ค่ะ ค่ะ
1,600 แล้วด้วยพี่ม่อน
อืมค่ะ
ก็ผมมองวันพรุ่งนี้ก็แนวต้านก็ 1,600 แล้วแหละนะครับถ้าผ่านได้ก็ 1,605 จุดนะครับแนวรับก็
ค่ะค่ะ อืม
บริเวณ 1,587 นะครับกับ 1,580 นะครับยังเป็น sideway up เหมือนวันนี้นะครับก็คือ ยังเป็นภาพของการค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปอยู่นะครับ
ค่ะ อ่ะก็ไต่ระดับขนาดไหนคะรอบนี้
ก็จริงๆถ้าดู timing ผมยังคิดเหมือนเดิมว่าตลาดมันจะเป็น sideway sideway up ไปถึงมีนาเมษา
อืม โอ้มีนาเมษา
นะครับแต่ว่าระหว่างทางอาจจะมีจังหวะที่ปรับฐานบ้างนะครับแต่ตอนนี้ผมคิดว่าคงน่าจะยังนะครับอย่างน้อยสุดสัก
อืมอืม อืม อืม
3-4 วันในช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยตลาดยังน่าจะเป็นซิกแซกขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
แต่ช่วงปลายสัปดาห์จะมีจังหวะย่อบ้าง
อืม
ก็โดยรวมคิดว่าโมเมนตัมตลาดยังเป็นลักษณะนี้แต่ว่า ภาพของตลาดเองเนี่ยต้องบอกว่า เนื่องจากว่ามันมี upside risk ที่ทยอยเข้ามานะครับแล้วก็ถ้าเรามองในเรื่องตัวจิตวิทยาในเรื่องหนึ่งคือนักวิเคราะห์เองยังไม่ค่อยได้มีการ ปรับประมาณการขึ้นสักเท่าไหร่ทั้งในส่วนของตัว ปิโตรเคมีที่เราพูดกันไปนะครับพวกราคาโภคภัณฑ์เนี่ยเราพูดกันไปตั้งแต่ปีที่แล้วช่วงปลายปีที่คุยกับพี่ม่อนในรายการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนตัวโดเมสติกในประเทศเองเนี่ยมันกลับเริ่มมีแรงหนุนเข้ามาเช่นตัวส่งออกที่ทุกคนมองไม่ดีเนี่ยมันก็ มีสัญญาณบวกเข้ามานะครับแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยหลายคนเริ่มมองว่าการลงทุนภาคเอกชนมันอาจจะเริ่มมา ขับเคลื่อนได้หรือไม่นะครับหลังจากที่มันชะลอตัวมา ปีเศษเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่เราคงต้องค่อยๆตามดูนะครับในแง่การลงทุนยังไม่อยากจะประเมินอะไรที่มันดูสวยหรูมากมายแต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันมี
ค่ะ ค่ะ
upside risk อยู่แหละนะครับก็ค่อยๆดูเป็นรายตัวไปมากกว่านะครับ
ค่ะอ่ะได้ค่ะอาจารย์
มาดูตัวซีรีส์ H ก่อนแล้วกันนะครับพี่ม่อน
ค่ะ
ก็จริงๆมันขึ้นมาชน ชนที่มองไว้เมื่อวานนะครับบริเวณ 1,000 นะครับจริงๆมันก็ขึ้นมา 99.3 นะครับที่เรามองการ trading long ขึ้นมาตอนนี้ผมแนะนำสำหรับคนที่มีสถานะ long อยู่แล้วกันนะครับว่า
ค่ะ
ให้ดูนะครับแนวรับบริเวณ 992 นะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่หลุดเนี่ยเราก็ถือ long ต่อได้แต่ว่าถ้าหลุดก็ล็อกกำไรออกมากันดีกว่านะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็แนวต้านที่บริเวณ 1,000 เนี่ยนะครับถ้าเบรกได้ ตัว Series H นะครับจะมีแนวต้านถัดไปนะครับ
เบรกได้
ที่บริเวณ
ที่
1,006 จุดนะครับ 1,006 จุดแล้วก็บริเวณ 1,019 นะครับผม
โอ้โหอ่ะ1019 เลยเหรอ
แต่ว่าค่อยๆดูนะครับอย่าเพิ่งแบบมองทางขึ้นที่มันดูสวยงามไปมากมายแต่ว่าก็ให้ดูจุดล็อกไปแล้วกันนะครับเราเล่นกับเทรนไว้นะครับ
อืมอืม จุดล็อกตรงไหนนะของเอสอะ
992ครับพี่มอนถ้าหลุดเราต้อง
จุดล็อกโอเคโอเค
ล็อกหน้า long มาครับ
ล็อก992นะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
โอเคได้ค่ะเอาแล้วทองล่ะคะเอส
ทองคำ
อืม
เนี่ยคนที่ long ไปตามผมน่าจะต้อง stop loss ละเพราะหลุด
ค่ะ
1195นะพี่มอน
อืม
นะครับ เรา long บริเวณ
119
1,200 1,207 ตรงกรอบนั้นนะครับมันหลุด1195ต้องหลบออกมาก่อนครับนะครับตอนนี้ก็คือในกรอบของทองคำเองมันกลายเป็นท่าพักลงมานะครับพักก็จะมีแนวรับที่1188นะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ต้านบน
อืม
1,200 กับ 1,207 นะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวรอดูก่อนแป๊บนึงครับ
อืมได้
ครับ
ค่ะอ่ะมีอะไรถามคุณเอสไหมล่ะคุณปิง ถามลูกพี่อ่ะ
กินข้าวกันเมื่อไหร่ดี
ก็ว่างวันไหนเดี๋ยวพี่นัดเจอกัน
เฮ้ยผมว่างทุกวันนะครับคุณกิตถ้าว่างจะเจียดเวลาให้ผมรู้สึกช่วงนี้หัวใจเป็นสีชมพู เขาให้เวลาให้เพื่อนเท่าไหร่วันนั้นเจอหน้ากันนิดนึงครับเขาก็บอกว่าโอ้โหสะบัดตูดหนีผมไปเลยครับ
เหรอ ปิงทำงี้กับเพื่อนกับฝูงอีกแล้ว
เจอ ที่ตึกหนึ่งเดินผ่านไปหน้านิ่ง
<laughs> เสร็จแล้วก็จะหาเพื่อนนะ อยู่ได
ของเขา
้
หัวใจเขาดีครับเขาก็จะมองไม่เห็นใครตอนนี้
อื
เขามองไปเป็นสีชมพูหมดเนี่ยพี่ม่อน
ม
ตามบอดสีอยู่พี่ผมว่า
หลงเด็กละสิ
หรือไม่ก็เด็กหลงอะพี่
เอสปิงเขาได้เด็กมา อืม เอส
พี่ม่อนครับ
ฮะ
ค่ะ
ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับพี่ม่อน
อ่ะเชิญค่ะ
วันเสาร์นี้เรามีงานสัมมนาใหญ่นะครับของโนมูระนะครับเวลา 9:30 น.นะครับจนถึงเที่ยงครึ่งนะครับที่ตึกไทยวานะครับเหลือที่นั่งอีก
ค่ะ
เล็กน้อยนะครับก็ใครสนใจนะครับก็ลองโทรมานะครับ
อืม
โอ้น่าไปมาก
ของโนมูระก็จะมีการวิเคราะห์ กลยุทธ์ด้วยนะครับเทคนิคด้วยพื้นฐานด้วยแล้วก็
ค่ะ
ภาพมุมมองแมกโครด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ กลยุทธ์การลงทุน4มิตินะครับก็จะเป็นการอัปเดตภาพทั้งปี
ค่ะ อืม
ก็ลองโทรมานะครับที่02นะครับ638แล้วก็5,000 นะครับ แล้วก็ขอฝ่าย CCD นะครับ เพื่อลงทะเบียนนะครับ
แล้วลูกค้าโนมูระหรือไม่เป็นลูกค้าไปได้บ้างหรือยังไง
ลูกค้าโนมูระเนี่ยฟรีนะครับ ถ้าไม่เป็นลูกค้าโนมูระเนี่ยมาได้ครับ ก็เปิดบัญชีก็ฟรีนะครับ แต่ถ้าไม่เปิดจะมีค่าใช้จ่ายน้อยมากครับ
<laughs>
เล็กน้อยมาก แต่ส่วนใหญ่เราอยากให้เปิดบัญชีมากกว่า เราไม่อยากให้มาเสียเงินกันนะครับ
อืม
ค่าน้ำค่าไฟ
เปิดบัญชีไว้แล้วก็ได้อ่านบทวิเคราะห์เราด้วยนะครับผม
เออ แล้ว
อืม
ครับ
บทวิเคราะห์เป็นไงบ้างตอนนี้เยอะไหม
บทวิเคราะห์ก็ ดูตัวเองก็อาจจะพูดยากนิดนึงก็มาดูกันดีกว่านะครับ ว่าชอบไม่ชอบยังไงนะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
ครับ แต่ว่าโดยรวมเราก็จะอัปเดตข้อมูลให้นะครับ
แล้ว ค่ะ
ในทั้งเรื่องกลยุทธ์เรื่องพื้นฐานต่างๆ
อ๋อค่ะ
ครับผม
เออไปป่ะ ปิงไปได้ไหมเนี่ย
ครับผม
คุยพี่ผมต้องไปหาแม่ยาย
อุ้ยตายแล้ว
เสาร์นี้
<laughs> แอดนี่ขนาดพี่ชวนปิงคุณแฟนหมอจะไปหาแม่ยาย
ครับ ช่วงนี้เขา
โอ้
งานเยอะครับพี่ม่อนต้องให้โอกาสเขานิดนึงครับ
โอเค
ให้เขามีเวลาส่วนตัวเขาหน่อยครับ
โอ้วันหลังก็มาแฉเขากับเขาเหอะเนาะเอสว่างๆมาหน่อย
โอ้วันนี้เขา เข้ารายการไม่อยากเจอผมเลยครับเขาหนีประชุมเลย
เขาหลบเออเอสเข้ามาก็เตรียมอุปกรณ์พร้อมเผาละ
โอ้วันนี้ผมเตรียมตัวไว้เต็มที่แล้วเตรียมรูปเตรียมอะไรไว้ด้วยนะครับวันนั้นผมมาช่วงปลายปี
เออ
เหมือนรู้ว่าเหมือนรู้
มันรู้ <laughs> เอ็นเตรียมอุปกรณ์พร้อมพี่มันผมเตรียมมาแล้วเนี่ยจะเผาปิงซะหน่อยไม่มา
เออ
อ่ะได้ค่ะคุณเอสขอบคุณมากนะคะ
บ๊ายบายบ๊าย
สวัสดีครับ
อ่า
บาย